ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมกางเกงยีนส์ถึงฮิตตลอดกาล ไม่ใช่แค่เพราะมันเท่เฉยๆนะ เรื่องมันมีอยู่ว่า ย้อนกลับไปช่วงตื่นทองที่อเมริกา นักขุดทองเจอปัญหาใหญ่ กางเกงขาดง่ายมาก ผมนี่นึกภาพออกเลย ขุดขุดอยู่กางเกงขาดโป๊ะ แล้วฮีโร่ก็มา ลีวาย สตราส ชายผู้มองเห็นโอกาส เขาไม่ได้ขายจอบเสียม แต่ขายกางเกงที่ทนทานที่สุด ตอนแรกก็ทำจากผ้าเต็นท์ธรรมดาธรรมดานั่นแหละ แต่ไม่นานก็เปลี่ยนมาใช้ผ้ายีนส์ที่เหนียวสุดๆ ลีวาย กางเกงเจ๋งมาก ขุดทองสบายเลย นักขุดทองคนหนึ่งตะโกนบอก แน่นอน ทนทานกว่าทองอีก ลีวายตอบกลับอย่างมั่นใจ จากกางเกงคนงานกลายเป็นไอเทมแฟชั่นที่ทุกคนต้องมี เห็นไหมครับ ยีนส์ไม่ได้เกิดมาเท่ แต่เกิดมาเพื่อความทนทาน และความทนทานนี่แหละที่ทำให้มันเท่มาจนถึงทุกวันนี้ ครั้งหน้าที่จะใส่ยีนส์ลองคิดถึงนักขุดทองและลีวาย สตราสดูนะครับ